ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะวันนี้เราก็อยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟถนนกำแพงเพชร 6 หรือเรียกง่ายๆนะจุดตัดทางรถไฟโค้งดอนเมืองนะเพราะว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นโค้งนะครับผมอยู่ระหว่างสถานีรถไฟดอนเมืองซึ่งเข้าไปทางด้านซ้าย แล้วก็ทางด้านขวาก็จะไปสถานีรถไฟรังสิตนะ บริเวณนี้นะครับก็อยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองนะ ทางด้านฝั่งนู้นนะครับก็เป็นถนนกำแพงเพชร 6 นะ แล้วก็จะมีทางเชื่อม มาถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งอยู่ทางฝั่งนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ตามคำขอของ FC นะที่อยากให้ผมถ่ายจุดตัดทางรถไฟโค้งดอนเมืองนะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูรถไฟในช่วงบ่ายๆกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ สำหรับตอนนี้นะครับผมเครื่องกั้นก็ลงทั้ง4ด้านนะ เดี๋ยวเราก็มาดูรถไฟวิ่งผ่านนะตามคำขอของ FC นะครับผม ถ้าว่ามีโอกาสก็จัดให้เสมอนะ และมุมนี้ก็สวยงามด้วยนะเพราะว่าเป็นมุมโค้ง แถมยังได้เห็นดอกไม้เห็นธรรมชาตินะ ไม่แน่ใจว่ารถไฟมาจากฝั่งไหนนะ มาแล้วนะครับตอนนี้ขบวนรถธรรมดาที่234สุรินทร์กรุงเทพนะ GA 4538โอ้ก็ถ่ายเกือบไม่ทันนะขบวนแรกนี้ <laughs> โอเคนะครับผมก็ผ่านไปนะขบวน234ตรงนี้เนี่ยก็เป็นมุมถ่ายที่สวยงามนะเพราะว่าเป็นมุมโค้ง แถมก็ยังได้เห็นบรรยากาศ ดอกไม้ธรรมชาตินะ ก็สวยงามนะครับผม เดี๋ยวมารอชมขบวนถัดไปนะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการเคลียร์การจราจรนะเพื่อนำไม้กั้นลง หลังจากที่ขบวน234ผ่านไปนะ สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นขบวนในฝั่งขาขึ้นนะครับผม ก็เป็นรถธรรมดาที่ 211 ธรรมดาสายเหนือนะเส้นทางกรุงเทพตะพานหิน มาแล้วนะครับวันนี้โอ้โหได้คุณปู่ด้วยครับคุณปู่ ทำขบวนนะตอนนี้ผ่านโค้งดอนเมืองนะครับอาจจะผ่านจุดตัด Kamphaeng Phet 6คุณปู่ของเราก็ยังแข็งแรงดีเสมอนะ มาดูหมายเลข 4017 สวยงามนะครับผม นี่ก็บรรยากาศเมื่อรถไฟผ่านไปแล้วนะ จุดตัดตรงนี้ก็รู้สึกว่าการจราจรนี่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม ก็ฟังเสียงเครื่องกั้นไปด้วยติ้งติ้ง มีเสน่ห์สุดๆ เรามารอชมขบวนถัดไปนะครับ สำหรับตอนนี้นะในระหว่างที่เรารอรถไฟมาเนี่ยก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆมาพักชมบรรยากาศกันก่อนนะครับผมก็ทางด้านนี้ก็เป็นมุมจากฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตนะเราก็เห็นดอกเฟื่องฟ้าริมถนนสวยงามนะตามธรรมชาติ เห็นซุ้มเครื่องกั้นอยู่ทางด้านนู้นนะครับผมและด้านบนก็เป็นเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะ นี่นะครับทางด้านนี้ก็มีป้ายของสน.ดอนเมืองอยู่ สำหรับทางด้านนี้นะก็เป็นซุ้มเครื่องกั้นนะซุ้ม Kamphaeng Phet 6นะครับผมก็ตามที่เราบอกไปนะ เป็นชื่อของจุดตัดทางรถไฟแห่งนี้แล้วก็ทางด้านเยื้องทางด้านนู้นนะครับผมเราก็จะเห็นสน.ดอนเมืองนะ ส่วนทางด้านตรงข้ามนะครับผมก็จะเป็นโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงนะ แล้วก็ ทางนี้ก็เป็นโค้งดอนเมืองเข้าไปประมาณน่าจะโลกว่าๆนะครับผมก็จะเป็นสถานีรถไฟดอนเมืองนะ นี่ครับก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะถ้าเพื่อนๆจำได้บริเวณโค้งตรงนี้ผมก็เคยมาถ่ายคลิปแล้วนะ ก็ยืนถ่ายจากบนสะพานลอยทางด้านนู้นนะครับผม นี่ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะแดดก็กำลังแรงเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถไฟขบวนถัดไปนะ หลังจากที่เราชมบรรยากาศไปอย่างเพลินๆนะเราก็มาชมขบวนรถไฟกันอีกรอบนะครับผม ไม้กั้นกำลังลงนะ สำหรับเวลานี้นะผมเดาว่าน่าจะเป็นขบวนรถเร็วที่109กรุงเทพเชียงใหม่ หรือจะเป็นรถด่วนที่72นะผม ไม่แน่ใจนะขบวนไหนจะมาก่อน เพราะว่าวันนี้เวลามันค่อนข้างที่จะเฉียดฉิวกันนะ ก็ขบวนไหนมาก็ดูทางนั้นนะครับผม อาจจะเป็นขบวน72มาก่อนนะ อุบลกรุงเทพ พนักงานให้สัญญาณธงทางด้านนี้นะ มาแล้วครับขบวน72โอเคนะก็ผ่านไปแล้วนะครับ <laughs> แหมมันช่างกะระยะยากจริงๆไม่เป็นไร ยังไงขบวน72ไปแล้วนะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขบวน109แน่นอนนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่าย 3:04 น.นะ เราจะมาชมขบวนเที่ยวขึ้นสายเหนือ รถเร็วที่109กรุงเทพเชียงใหม่ อันนี้ของแท้แน่นอนนะรถก็ล่าช้าประมาณเกือบ20 นาทีนะครับผม ตอนนี้พนักงานประจำซุ้มก็กำลังออกมาโบกธงนะมาแล้วครับรถจากฮิตาชิ109นะ สุดยอดครับเข้าโค้งสวยงาม หมายเลข4518 ขบวนรถก็ผ่านไปแล้วนะเข้าโค้งดอนเมือง สถานีต่อไปที่จะจอดสถานีรังสิตนะ เราก็มาชมขบวนสุดท้ายในคลิปนี้นะ การชมรถไฟที่จุดตัดทางรถไฟถนนกำแพงเพชร 6หรือโค้งดอนเมืองนี่เองนะ ก็เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 207 ต้นทางกรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ แต่บรรยากาศในช่วงบ่ายช่วงนี้นะ ก็ แดดร่มลมตกแล้ว อาจจะไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่แต่ตอนนี้ขบวนรถมาแล้วนะ ทำขบวนมาโดยอันต้อมเข้าโค้งมาแล้วครับเข้าโค้งมาแล้ว4418นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศจุดตัดทางรถไฟที่โค้งดอนเมืองนะจุดตัดกำแพงเพชร 6 ตามที่ FC ขอมานะครับผมก็ขอมาหลายคนนะวันนี้ก็มีโอกาสมาดอนเมืองก็เลยมาจัดให้นะ แล้วก็ถ้าผมว่างหรือถ้าผมมีโอกาสเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ เราพบกันครับสวัสดีครับ